ครัวอ๋อยเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ เวลาลงคลิปตอนเที่ยงของทุกวันเนี่ย เราจะได้มาเจอกัน
วันนี้อ๋อยจะชวนคุณผู้ชมมาทำขนมไทยนะคะ ชื่อว่าขนมอินทนิลค่ะ ก็เป็นขนมที่หลายๆคนอาจจะรู้จักแต่คิดว่าส่วนใหญ่ต้องไม่มีใครรู้จักวิธีทำแล้วก็ส่วนผสมเนี่ยไม่ยากนะคะ จะยากตรงส่วนที่กวนแป้งแค่นั้นเอง ให้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ
ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาทำตัวแป้งขนมเนี่ยเราจะมาทำน้ำเชื่อมกันก่อนนะคะ น้ำเชื่อมวันนี้เนี่ยอ๋อยจะทำความเข้มข้นน้ำตาลต่อน้ำเนี่ยให้มีความเข้มข้นอัตราส่วน1ต่อ1นะคะ น้ำไปก่อนนะคะ น้ำ500 ซีซีแล้วก็น้ำตาล500 กรัมนะคะ คนให้มันกระจายตัวสักนิดหนึ่งใส่ใบเตยลงไปนะคะ ผูกเป็นปมประมาณ3ใบค่ะ หลักการก็คือไม่คน รอให้น้ำตาลละลาย แล้วก็น้ำเชื่อมเราเดือดก็พอนะคะ 3 ขั้นตอน
เปิดไฟอ่อนเลยนะคะ ระหว่างที่เรารอให้น้ำเชื่อมเราเดือดเนี่ย เราจะไปปรุงน้ำกะทิกันก่อนนะคะ กะทิที่คุณผู้ชมเห็นอ๋อยคนอยู่นี่จะเป็นกะทิอบควันเทียนนะคะ ซึ่งอ๋อยใช้เป็นกะทิกล่องนะคะใช้ปริมาณ1ลิตรค่ะ ผสมกับเกลือ1ช้อนชาครึ่งนะคะ แล้วก็เราจะมาตั้งไฟ ตั้งด้วยไฟอ่อนๆนะคะ จนกะทิเดือดค่ะ กะทิเดือดแล้วปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ มาถึงขั้นตอนการปั่นน้ำใบเตยกันค่ะ น้ำใบเตยที่ใช้ทำวันนี้จะเป็นแบบเข้มข้นเลยนะคะ ใช้ใบเตย 120 กรัมต่อน้ำ 1 ลิตรค่ะ
การทำความสะอาดใบเตยเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมเนื่องจากใบเตยเนี่ยเขาจะมีเห็นไหมคะ ตรงนี้มันจะเป็นส่วนที่คมมาก ก่อนที่คุณผู้ชมจะล้างเนี่ย คุณผู้ชมเช็ดด้วยกระดาษอเนกประสงค์เนี่ย ให้คราบมันหมดไปก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปล้างน้ำอีกทีนึงมันจะง่ายกว่านะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวใบเตยมันบาดมือเอาเจ็บ เพราะโดนมาแล้วถึงบอกได้ <laughs> โอเค มาปั่นกัน เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกรอง
จากนี้ไปเราจะไปทำแป้งกวนกันนะคะ
สัดส่วนของแป้งนะคะกับใบเตยก็คือใบเตยเมื่อกี้เราใช้ประมาณปั่นน้ำไปประมาณ1ลิตรนะคะแป้งมันนะคะ10ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมนะคะ5ช้อนโต๊ะ
คนจนแป้งผสมกับใบเตยเนี่ยผสมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจจะนำแป้งที่ผสมเนี่ยไปกรองนะคะ ผ่านตะแกรงอีกทีหนึ่ง เพื่อที่ว่าเวลาเรากวนแป้งเนี่ยเนื้อแป้งจะได้เนียนขึ้นนะคะ
มันก็จะเป็นเศษจากแป้งเท้ายายม่อมนะคะที่มันติดมาด้วยเนี่ยมันจะมีอย่างนี้นะคะ
เรียบร้อยจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปกวนแป้งกันค่ะ
เทแป้งลงไปเลยค่ะ
เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะในการกวนแป้ง
เราจะกวนแป้งจนแป้งเนี่ยมีสีใสนะคะแต่ก่อนที่มันจะสุกเนี่ยเราก็จะใช้เวลานานนิดนึงแต่พอมันได้สุกนะคะคุณผู้ชมมันจะแป๊บเดียวแค่นั้นแหละค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องคนอย่างเงี้ยไปตลอดนะคะ จะพักได้เป็นระยะเวลาสั้นๆ แค่แป๊บเดียวแค่นั้นนะคะ หลังจากอ๋อยคนมาได้สักพักใหญ่ๆ แป้งอ๋อยก็เริ่มหนืดขึ้นแล้วเห็นไหมคะ ช่วงนี้ห้ามทิ้งไปไหนนะคะ คนต่อไปเรื่อยๆจนมันเป็นสีใสเลยค่ะ พอแป้งเราเริ่มหนืดขึ้นเนี่ย เราจะคนยากขึ้นนะคะ เพราะว่าแป้งมันจะเหนียวเกาะตัวมากขึ้นนะคะ เริ่มใสแล้วค่ะ
ให้สีประมาณนี้เลย ใส่แล้วเห็นไหมคะ
เหนียวอย่างนี้แล้วปิดไฟเลยค่ะ เดี๋ยวอาจจะพักแป้งเนี้ยทิ้งไว้จนเย็นเลยนะคะเดี๋ยวเราจะนำแป้งเนี้ยไปหยอดใส่ในน้ำกะทิแล้วก็น้ำเชื่อมกันค่ะ ขั้นตอนในการจัดเสิร์ฟเนี่ยเราจะใส่น้ำเชื่อมลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำกะทิแล้วก็แป้งเนี่ยหยอดใส่เป็นคำๆนะคะ โรยด้วยงาขาวเนี่ยตบท้ายข้างหน้านะคะ
จะหยอดเป็นก้อนๆไปนะคะ
หยอดปริมาณตามที่คุณผู้ชมชอบเลยนะคะ โรยหน้าด้วยงาขาวคั่วก็เป็นอันเสร็จละค่ะ ตัวลักษณะของแป้งกวนเนี่ยจะมีลักษณะเนียนแล้วก็นุ่มมากนะคะ แทบไม่ต้องเคี้ยวเลยค่ะเวลาเราทาน แต่รสชาติเนี่ยมันจะออกขมนิดๆ เพราะว่าเราใส่ใบเตยเยอะ แต่ถ้าคุณผู้ชมทานพร้อมน้ำกะทิภายในคำเดียวกับตัวแป้งเนี่ยจะเป็นอะไรที่อร่อยมากแล้วก็ไม่ขมเลยนะคะ
ถ้าใครชอบทานเปียกปูนกะทิสดก็จะคล้ายๆกันนะคะ
ชอบสูตรอาหารของอ๋อยอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ